ร้องเลยนักเรียนก็ร้อง เด็กๆก็ร้อง Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you
โอ้ยเปล่า
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you เอาพี่ปากเปล่า
แป๊บนึง ค่ะ Happy birthday เอาเอาให้ย่านางอวยพ
ให้ย่านาง
ร
โอ
อวยพร้เร็วๆ
ย ขอให้มาคนเก่ง คนดีมีความสุข มีสุขสมหวัง
พนมมือที่ลูก
เป็นที่รักใคร่สุขภาพแข็งแรง
พนมมือ ยืดตัวขึ้น
เป็นที่รักใคร่ของ
เออตาย
ญาติพี่น้องกัลยาณมิตรคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย
ไม่ไม่ไม่อย่างนี้
ไปมาเดี๋ยวไปเดี๋ยว
ครอบครัวรักของทุกคน มีความสุขความเจริญมาก ๆ นะลูกนะ
ครับ
สุขภาพแข็งแรง
เอามอบของไปเลย
มอบของไปเลยโอเค
อ่ะลุกขึ้นสิลุกขึ้นรับลุกขึ้นมารับ
ลุกขึ้นครับลุกขึ้นครับ
โอเค
อ่
เอ้าหน่อยๆลุกขึ้
ขอบคุณ
า
นเดี๋ยว เรียบนะ
เออ
ขอบคุณครับด้วยนะลูก
เอาปูสีมามอบ
เอาปูจิตมามอบเอาเอาของปูจิตชิ้นหนึ่ง
โอ้โอ้ให้ปูหลามาด้วยหน่อย
เออเดี๋ยวจะเพิ่ง
มาปูหลาปูหลา
เอาให้ปูลาด้วย
ปูหลา.